ให้เลือกระหว่างรักตัวเองกับรักคนอื่น จะเลือกรักใครฮะ
ที่จริงจะพูดเสมอว่าแบบอยากให้ทุกคนรักตัวเอง แล้วพอเรารักตัวเองเราจะเจอความรักที่ดี เราจะได้รักคนอื่นไปพร้อมๆกันด้วยค่ะ
อา รักตัวเอง แสดงว่ารักคนคนเดียวกัน
<laughs> อันน่าสวัสดีดีเจมอนด้วยค่ะ
อา สวัสดีแม่หญิงจันทร์วาดกันด้วยนะฮะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้น่าจะโฟนอินมาหลายที่แล้ว เป็นยังไงบ้างครับกับการโฟนอินวันนี้ครับผม
ใช่ค่ะ วันนี้ไปมาทั่วทุกภาคทุกจังหวัด <laughs> ตอนนี้ก็อยู่อุดรธานีค่ะ
โอ้โฮ นะ อย่างที่บอกว่าโฟนอินมาหลายคลื่น มีคลื่นไหนหน้าตาดีเท่าอุดรไหมฮะ
โอ้โห มันไม่เห็นหน้าสิคะ เลยวัดกันยากนิดนึงนะคะ
นะ ที่สำคัญวันนี้หยิบซิงเกิลที่สี่นะฮะ เป็นซิงเกิลใหม่ด้วยมาฝากชาว Gift Angel ชาวอุดร ซิงเกิลนี้ครับ มีชื่อว่าอะไรครับผม
ใช่ค่ะไม่เคยได้เห็นตัวเองที่ยิ้มได้มากแบบนี้ค่ะ
แต่ขอฟังสดๆให้หนุ่มๆอุดรได้ชื่นใจสักท่อนฮุกหนึ่งได้ไหมฮะ
<laughs> ได้เลยค่ะ ขอบคุณที่หันมาเมื่อไร ก็เจอ ขอบคุณรักของเธอที่มีตลอดมา จะให้เพลงเพลงนี้ พูดแทนทุกคำว่ารักที่เธอนั้นให้มา วันนี้หรือว่าจะวันไหน ชีวิตฉันคือเธอ
ขอบคุณที่หันมา เมื่อไร ก็เจอ ขอบคุณรักของเธอที่มีตลอดมา จะให้เพลงเพลงนี้ พูดแทนทุกคำว่ารักที่เธอนั้นให้มา วันนี้หรือว่าจะวันไหน ชีวิตฉันคือเธอ โอ้โห